بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สลามนักเรียนศูนย์การเรียนรู้ของมัสยิดอิกอมะตุลมุมินีนนะคะ วันนี้พบกันในวิชาฮะดีษค่ะ เราอยู่ในช่วงของ สิบ วันในเดือนซุลฮิจญะห์นะคะ ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันที่สี่ของเดือนซุลฮิจญะห์แล้ว อัลฮัมดุลิลละห์ การงานที่ดี การงานใดที่เราพึงกระทำได้ก็ให้เรารีบขวนขวายนะคะ เพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวถึง สิบ วันในเดือนซุลฮิจญะห์ไว้อย่างดังนี้ค่ะ อันอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมามินอัยยามินอันอามัลุศศอลิฮุฟีฮินนะอะฮับบุอิลัลลอฮิมินฮาซิฮิลอัยยามิลอาชเราะฮ์ฟะกาลูยารอซูลุลลอฮ์วะลัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ฟะกาละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะลัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์อิลลารอจุลุนคอรจะบินัฟซิฮิวะมาลิฮิฟะลัมยัรญิอมินซาลิกะบิชัยอินรอวาฮุอัลบุคอรี ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะได้กล่าวไว้ในหะดีษที่รายงานโดยท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าไม่มีวันไม่มีวันใดที่การงานที่ดีงามในช่วงของวันนั้นๆจะเป็นที่รักยิ่งนะอัลลอฮ์มากไปกว่าสิบวันนี้หมายถึงสิบวันในเดือนซุลฮิจญะฮ์ก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบค่ะฟะกอลูบรรดาซอฮาบะห์ก็ถามว่าโอ้ท่านรอซูลแม้กระทั่งการญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์กระนั้นหรือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบกลับไปว่าใช่แม้ว่าจะเป็นการญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์ก็ตามก็เทียบไม่เท่ายกเว้นการที่ชายคนหนึ่งได้ออกไปทำสงครามในหนทางของอัลลอฮ์ด้วยตัวของเขาด้วยทรัพย์สินของเขาและเขาไม่ได้กลับมาจากการสู้รบในสงครามครั้งนั้นและเขาไม่ได้นำสิ่งใดกลับมาด้วยบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีค่ะหะดีษบทนี้บอกให้เราทราบว่าการงานที่ประเสริฐนะคะอยู่ในช่วงของสิบวันในเดือนซุลฮิจญะฮ์นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการงานที่เราจะทำด้วยกับการเช่นการอ่านอัลกุรอานการกล่าวตักบีรนะคะในวันช่วงระหว่างนี้ที่เรากล่าวตักบีรสรรเสริญอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมให้เรากล่าวให้มากค่ะเป็นสำนวนนี้เป็นทำนองนี้นะคะเพื่อที่เราตัวเราจะได้กล่าวกันสรรเสริญอัลลอฮ์ด้วยการกล่าวอัลลอฮุอักบัรด้วยการกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์และก็ด้วยการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อยู่ในประโยคเดียวกันค่ะกล่าวให้มากไม่ว่าจะทำอะไรอยู่เพลินๆก็ให้กล่าวคำนี้อ่านอัลกุรอานให้มากในช่วงเวลาสิบวันนี้นะคะทำการถือศีลอดถ้าหากก็สามารถทำได้ในช่วงสิบวันนี้ ยกเว้นวันอีดอัฎฮานะคะ ที่เราจะไม่ทำการถือศีลอดค่ะ และวันที่สำคัญที่สุดสำหรับเราอีกวันหนึ่งนั่นก็คือวันอาราฟะห์ซึ่งตรงกับวันที่เก้าของเดือนซุลหิจญะฮฺที่จะมาถึงในวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะ ก็ผลบุญเทียบเท่ากับการที่เราได้ลบล้างความผิดถึงสองปี อยากเรียกร้องเชิญชวนนักเรียนของคุณครูทุกคนนะคะ ให้ช่วงระยะเวลานี้ให้เราทำการกล่าวตักบีรให้มาก อ่านกุรอานให้มาก กล่าวซิกรุลลอฮ์ให้มาก ทำการบริจาคทานหากสามารถกระทำได้ในช่วงเวลานี้นะคะ ทำความดีต่อบิดามารดา เชื่อมสัมพันธ์ต่อเครือญาติ ทำความดีต่อเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้กระทำมากๆในช่วงเวลานี้ก็คือการตื่นละหมาดในยามค่ำคืน ดุอาของเราที่เราขออัลลอฮ์จะตอบรับนะคะ เพราะเป็นช่วงเวลาที่ดีงาม แล้วก็อยากให้เราได้วิงวอนขอดุอาว่าให้เราเป็นผู้หนึ่งที่ได้มีโอกาสได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ครั้งหนึ่งในชีวิต ซึ่งในช่วงเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เราควรจะต้องทำ อีกหนึ่งอย่างก็คือการทำการเชือดกุรบานนะคะ หรือว่าอุดฮิยะห์ที่เราสามารถทำเพื่อเป็นการถวายให้กับอัลลอฮ์ในหนึ่งปีจะทำหนึ่งครั้ง หากว่าเราสามารถเก็บหอมรอมริบได้นะคะ ห้าพัน บาท หกพัน บาท ก็เป็นสิ่งที่เราจะถวายแด่อัลลอฮ์เพื่อที่ตัวเราจะได้อยู่ในซอฟละหมาดของท่านรอซูลอย่างภาคภูมิใจ เพราะท่านรอซูลบอกว่าคนที่มีความสามารถแต่เขาไม่ยอมทำกุรบานนั้น ก็อย่าเข้าใกล้ในที่ละหมาดของฉันเลย ฝากหะดีษวันนี้นะคะ ไม่มีการงานใดที่จะประเสริฐไปกว่าช่วงเวลานี้ก็คือสิบวันของเดือนซุลหิจญะฮฺซึ่งตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลานี้ค่ะ ฝากหะดีษบทนี้ด้วยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์